ตอนนี้กำลังสิตำส้มตำ แต่เนื่องจากว่าปลาร้าเราหมด ก็เลยเพิ่งต้มนี่นะคะ แล้วเนื่องจากว่าถ้าเราต้มปลาร้าในบ้านแล้ว ถ้าปลาร้าที่กำลังร้อนร้อนนะคะ อันนี้คือปลาร้าร้อนร้อนอยู่เดะค่ะนี่ ถ้าเอาตั้งไว้ในบ้านน่ะกลิ่นเขาก็จะคลุ้งบ้านเนาะ เลยอาศัยวิธีเอาออกมาตั้งไว้ข้างนอกนะคะ ตั้งไว้บนน้ำแข็งเนาะ แล้วก็เลยต้องยกครกตามน้ำปลาร้าออกมาข้างนอกนะคะ สภาพก็ทุลักทุเลจักหน่อย ก็ตามที่เห็นเลยนะคะ คลิปนี้บ่ได้ตั้งใจว่าสิตำข้างนอก แต่เนื่องจากว่าตำพริก แล้วก็ใส่เครื่องปรุงต่างๆแล้ว ขาดก็แต่น้ำปลาร้านะคะ ก็เลยต้องยกครกออกมาข้างนอกแบบนี้ อันนี้กำลังสิตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่ง ก็สิกุกกุกกักกักแบบนี้ล่ะ ไคแหน่ว่าขาตั้งครกแบบแน่นดีบักคักเลยค่ะน้ำแข็งเรา เพิ่งเลิกงานนะคะก็หิวข้าวบักคัก เกาเหลาไว้แล้วนะคะ ก็เหลือแต่ส้มตำนี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะเส้นบักหุ่งของเราเนาะ กรอบดีมากๆเลยค่ะ บักหุ่งพันธุ์นี้เนาะ ไคแหน่ว่าอากาศข้างนอกตอนนี้ประมาณหกองศา ถ้าอากาศติดลบนี่ก็คงสิต้องตำในบ้านล่ะค่ะ เนื่องจากอากาศข้างนอกดีเนาะ ก็เลยยกครกออกมาตำให้ทุกๆคนเบิ่ง ชมบรรยากาศไปนำนะคะ แต่ก็สิตำแต่พอกินนะคะ บ่ตำหลายปานใดเนาะ เพราะว่ากินคนเดียว น้ำปลาร้าที่ต้มนี่นะคะ ก็เป็นปลาร้าเฮ็ดเอง เฮ็ดไว้ประมาณสองปีที่แล้วนะคะ ปกติแล้วก็สิต้มกินอยู่เรื่อยๆ ถ้าหมดก็จั่งต้มใหม่ ปีนี้มาเฮ็ดปลาร้าไว้หลายคักค่ะ แต่ว่าก็บ่ทันได้พอกินดอก เพราะว่าเพิ่งเฮ็ดเนาะ นี่ล่ะค่ะบรรยากาศ บรรยากาศบริเวณหน้าบ้านนะคะ ร้านตำบักหุ่งของเราเนาะ เป็นจั่งใดคะสีสันหน้าตา เดี๋ยวเติมปลาร้าอีกจักหน่อย ตั้งแต่เฮ็ดปลาร้ากินเองเป็นนี่ ประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องน้ำปลาร้าไปได้เยอะมากๆเลยค่ะ เบิ่งปลาร้าเราอีกรอบค่ะ นี่ค่ะ สีสันหน้าตา ตอนนี้ยังมีความร้อนอยู่นะคะ ก็สิเอาเลาตั้งไว้ข้างนอกก่อน เบิ่งรอยตั้งตอนแรกค่ะ ตอนแรกนี่ก้นหม้อนี่คือร้อนมากๆ น้ำแข็งก็เลยยุบลงหลายนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนมาวางหม้องใหม่จักหน่อยเนาะ เผื่อเขายุบลงไปมากๆ เดี๋ยวน้ำแข็งหรือหิมะสิละลายลงไปในหม้อเรา ส่วนครกตำบักหุ่งเราก็สิยกเข้าบ้านไปตักใส่จาน ส่วนน้ำปลาร้าก็ไว้นี่ล่ะค่ะ เข้าบ้านกันก่อนค่ะ นี่เรากำลังสิตักส้มตำใส่จานแล้วนะคะ สีสันหน้าตาผ่านบ่คะ เสียดายว่าบ่มีมะกอกใส่เนาะ จริงๆแล้วก็มีล่ะค่ะมะกอกแห้ง แต่ว่าอันนี้คือข้อยหิวข้าวแรงนะคะ ก็เลยบ่ทันได้เอาแช่น้ำไว้เนาะ ถ้าแช่น้ำก็ต้องใช้เวลาค่ะ ตักส้มตำใส่จานแล้ว ก็เดี๋ยวสิตักเกาเหลาต่อนะคะ ส้มตำเกาเหลาข้าวเปล่า อุ้ยเมนูคิดฮอดบ้านคักค่ะ ช่วงวันหยุดอยากกินหยังก็ไปซื้อมาติดตู้ไว้เนาะ พอวันทำงานเลิกงานมาก็จัดไปค่ะ นี่ค่ะ เกาเหลาของเราเป็นเกาเหลาลูกชิ้นนะคะ ต้มใส่โครงกระดูกไก่นะคะ คิดอยากกินแบบนี้ค่ะ คิดอยากกินแนวเผ็ดๆเนี่ยตำบักหุ่งเนาะ แล้วก็มีข้าวเปล่าข้าวสวยนี่ล่ะค่ะ แล้วก็ซดน้ำร้อนๆนะคะ นี่ซดน้ำร้อนๆคือเกาเหลาของเรา มาเด้อค่ะแซ่บๆนำกันค่ะทุกๆคน แต่ถ้าผู้ใดเบิ่งรอบดึกก็ต้องกราบขออภัยด้วยเด้อค่ะ